ผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครครับที่ตรงนี้ครับวัฒนาแฟคทอรี่ครับจะสร้างเป็นศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่8ครับเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ครับสามารถรองรับได้จำนวน 1,000 เตียงครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมครับไปพูดคุยกับ นายวัฒนาแตงมณีครับอบต.พันท้ายนรสิงห์ครับที่ส่งมอบพื้นที่แผ่นนี้ครับให้กับภาครัฐเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดครับ
บ่ายเตียงเข้า เอ้ยอนุญาตเอาให้ตรงเด้อ ได้ ความใหญ่ไม่เท่ากันอ่ะ เฮ้ยเอาให้เท่ากันนะ เออวัดที่ตลับเมตร ไม่มันเองมาเนี่ย ส่งก็คือ วันศุกร์เนี่ยเราจะส่งมอบแล้วก็วันเสาร์บ่ายไอ้ผู้ป่วยจะทยอยเข้ามาแล้วที่ตรวจเจอ900กว่า ตอนพฤหัสบ่าย คนทดสอบคนทั้งหมด ใช่นะ มีลำโพงแขวน แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือลำโพงที่ว่าเปิดแป๊บเดียวพังเห็นหมอบ่นอยู่
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับนายกอบต.ครับตำบลพันท้ายนรสิงห์ครับนายวัฒนาแตงมณีครับซึ่งทำศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่8ที่มีจำนวนรองรับผู้ป่วยได้ถึง1,000 เตียงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ นายกวัฒนากันสักนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้หลังจากที่ได้เดินตรวจสถานที่ที่ใช้ในเป็นศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่8 จำนวน1,000
ก
เตียงครับ
็ อันนี้ในอาคารหลังแรกเนี่ยครับก็คือเดี๋ยวนี้ เตียงจะเข้ามาจำนวน500เตียงอันนี้ก็ เดี๋ยวอาจจะถูพื้นอีกนิดหน่อยก็ อันนี้เสร็จข้างในนี่เสร็จ95% แล้วกันเหลือกล้องวงจรแค่นั้นก็เด็กกำลังติดอยู่ครับ
เห็นว่าตรงนี้นี่จะใช้เป็นที่กักกัน ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดครับแรงงานข้ามชาติเนี่ยสูงได้ถึง 1,000 คนเลยทีเดียวเหรอครับ
ถูกต้องครับ สองอาคารครับ
สองอาคาร
ครับ
ตอนนี้ 95% แล้วตอนนี้เหลือติดกล้องวงจรปิด
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับนายกการที่เราใช้พื้นที่ของตัวเองครับมาช่วยเหลือจังหวัดในครั้งนี้
มันก็ภูมิใจนะครับที่เราได้ช่วยพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ช่วยท่านผู้ว่าด้วยนะครับซึ่งท่านเป็นคน ต่างถิ่นแท้ๆนะครับท่านยังมีจิตใจที่ช่วยประชาชนจนตัวแกติดโควิดด้วยซ้ำครับ
ท้อไหมครับนายก
ก็บางทีก็มีท้อมั่งท้อก็นั่งในรถคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย นะครับท้อตรงที่ว่างานเนี่ยมัน คือเราทำงานเนี่ยคืองานมันท้อตรงว่ามันเร่งมากกว่า มันเราเมื่อคืนอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมก็นอนไม่หลับเลยนะตี 4ไม่นอนเพราะว่า เมื่อวานรองอาร์ตโทรมาว่า จะเอาผู้ป่วยเข้าวันเสาร์นะครับงานเนี่ยผมกำหนดจะส่งให้คุณหมอวันจันทร์ก็เท่ากับเราต้องมาบีบงานเนี่ย ขึ้นมาอีก2 วัน
ก็คือจริงๆจะส่งมอบวันจันทร์
วันจันทร์
ตอนนี้ก็คือ
อันนี้ก็ต้องเป็นวันศุกร์เพราะว่า วันเสาร์บ่ายจะผู้ป่วยจะเข้าแล้วครับ ก็วันนี้เดี๋ยวทาง ทหารก็เอาเตียงมาปู นะครับ
ก็คิดว่าน่าจะเสร็จภายในวันศุกร์อย่างแน่นอนครับ
อ๋อต้องทันครับไม่งั้นผมก็ไม่ยอมลูกน้องอย่างเงี้ยต้องทำต้องทันนะครับ
ฝากถึง คนสมุทรสาครนิดนึงครับที่เราได้ทำตรงนี้นิดนึง
ก็ยังฝากถึงพี่น้องชาวสมุทรสาครของเรานะครับก็ตอนนี้ก็ ต้อง อยู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ดูช่วยดูแลตัวเองไปก่อนนะครับเพื่อ ยับยั้งการแพร่ระบาดนะครับเพื่อไม่ให้ติดเพิ่มจริงๆแล้วเนี่ยผมสร้างตรงนี้ก็ไม่ได้อยากให้มีผู้ป่วยมาด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความจริงนะครับความจริง ที่เราต้องเผชิญกับมันนะครับ
ตรงนี้สอบถามสักนิดนึงครับลงทุนไปเยอะประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็ลงทุนไปเนี่ยก็ตอนนี้เราจ่ายเงินออกไปเนี่ยเรายังไม่ได้คิดนะครับคืออะไรมาก็จ่ายไปจ่ายไปแต่ก็อยากให้คิดง่ายๆก็คือตารางเมตรละ 3,000 3,000 อันนี้มันประมาณ 5,000 นะครับรวมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็ผมว่าน่าจะประมาณก็คิดตังค์ก็น่าจะประมาณ <laughs> เกือบ20 ล้านเหมือนกันครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราทำเพื่อจังหวัด
อ๋อไม่ผมเป็นคนที่เดินหน้าอย่างเดียวผม ไม่ถอยหลังครับนี่คือผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ